สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของหุ้น3รัฐนะคะ อังกฤษเยอรมันรัสเซียแต่ไม่รู้ว่า หุ้นรัสเซียจะเปิดหรือเปล่านะ วันนี้เนาะเพราะเมื่อคืนตลาดหุ้นมันปิดนะคะมันเกิดสงครามเนาะ อังกฤษตัวเด่นก็5กับ2ตัวกันตัวรองก็คือ3กับ6นะคะ51 53 55 7 59 2ก็20 22 24 26 28 3ก็31 33 35 37 39 6ก็60 62 64 68 66เนาะ3ตัวก็8 6 6 6 6 2 2 2 6 4 5 3 7 7 3 1 3 9 1 0 2 8 6 8 0เยอรมนีตัวเด่นก็คือ2กับ3ตัวกันตัวรองก็คือ0กับ1เนาะ20 22 23 24 25 3ก็30 32 33 34 35 36 0ก็01 02 03 07 08 09 1ก็10 11 12 13 14ไปถึง19เลย3ตัวก็0 0 2 0 3 2 2 2 5 1 1 2 3 1 4รัสเซียเราไม่แน่ใจเนาะเรา ว่าเขาจะเปิดตลาดหุ้นหรือเปล่าเนาะ ก็เด่น3กับ5ตัวกันตัวรองก็8กับ0 3ตัวก็4 0 6 2 0 3 3 0 8 8 4 0ถ้าเพื่อนๆจะรูดก็รูด2 5 3เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง3รัฐเลยเด้อเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ ถูก3ตัวตรงๆถูกบนถูกล่างถูกโต๊ดนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ